ยืนอยู่นี่ก่อน
อะไรวะ
เตวันยืนอยู่นี่เลย
ไม่ยุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่เกี่ยวเนี่ยกูได้ตรงกูแล้วได้ตรงกูแล้วไม่เดี๋ยวรออิง
อิงไม่มา
ซ้อนอยู่พี่หนุ่มไปโอเค
โอเคอ่ะ
จ้า
เหลือสี่คนใช่ไหมล่ะ
ใกล้ไป
ตอนนี้แค่เราต้องบอกว่าน่าเสียใจจริงๆก็คือเหลือ4คนแล้ว
ครับผม
ถอนตัวกันหมดแล้วอีก3
แต่พวกเราตั้งใจทำให้ดีที่สุด
ครับ
นี้ก็ตาม
ในส่วนของค่าตัวและคอนเทนต์พวกเราแชร์กัน
ใช่ใช่ใช่
ก็ขอบคุณที่รับส่งกันเร็วมาก
ครับครับ
อันนี้สัมภาษณ์ยังฮะ
เริ่มดีกว่ามาตอนนี้สำหรับโปรเจกต์ Running Man ในประเทศไทยเป็นยังไงฮะ
ครับ
เอาพี่เผือกก่อนเลยกัน
อ๋อก็ผมว่าใครก็รู้จัก Running Man เนาะแล้วคนก็จะพูดว่าอยากให้มี Running Man Thailand ก็วันนี้มีแล้วทางเราเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่ได้เป็นหนึ่งใน member ของ IP ที่ถือว่าระดับโลกฮะสำหรับ Running Man ครับส่วนคุณเตเขาจะมีข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะ
คุณเตมาเลยค่ะความรู้สึกได้มาร่วมโปรเจกต์นี้คุณเต
ตอนแรกไม่รู้เลยตอนแรกคือเหมือนจะไม่ได้มาวันนี้ด้วยซ้ำแต่ว่า
คุณอย่าหยิบ
เดี๋ยวไปหยิบไมค์เขา พูด
คุณคิดถึงพี่ฝนเหรอ
เฉยๆลูก
ครับ นี่ก็เหมือนผมอะอย่างที่บอกไปว่าจริงๆเป็นมักเกิลในวงการนี้คือยังไม่เคยได้ดูอะไรเงี้ย แล้วก็อิงก็เป็นคนโทรบอกว่าพี่รับไหม ถ้าพี่รับน้องรับ ก็เลยบอกว่าเอ้ยรับสิแต่ในใจคือแบบมึงไม่รับกูก็รับ
แรง
อันนี้ก็ในใจนะแต่นอกใจบอกเอ้ยนอกใจบอกรับด้วยกันเลยอิงพี่จะได้มีเพื่อน
พอรับแล้วไปย้อนดูเลยไหมไปแอบดูเลยไหม
อะไรนะครับ
พอรับแล้วไปดูไหมว่า
ยังเลยครับยังเลยเมื่อกี้ถามทางผู้บริหารแล้วว่าควรดูไหมเขาบอกดูหน่อยไม่รู้เขาหมายความว่าประชดประชันหรือเปล่าเขาดูหน่อย
ใช่เขาบอกดูหน่อย
ดูหน่อย
ดูหน่อยเถอะ
แต่เจฟดูอยู่แล้วนี่
พี่เจฟเป็นไงฮะกับการ
ส่งกันแบบ
เหมือนพี่เจฟไม่ปล่อยสักโอกาสนึงเลย
ใช่ใช่คือจริง ๆ แบบว่า
อย่าเหยียบไมค์ครับ
อ๋อขอโทษครับ เอาเลยเหรอรายการยังไม่เริ่มเลยนะ คือผมจริงผมดูอยู่แล้ว แต่ว่าคือแบบ จริงๆอ่ะตอนที่เขาบอกว่าเฮ้ยอาจจะมีคนประมาณนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเฮ้ยมันสนุกดีนะเพราะว่าทุกคนอ่ะเรารู้จักหมดเลย แล้วก็แบบแต่ว่าอยากถามอย่างหนึ่งคือเขา match คิวยังไงให้ได้7คนนี้มาเพราะว่าแต่ละคนนี่คือแบบว่าคิวมันยุ่งมากอะไรเงี้ยโดยแบบอย่างพี่เผือกเงี้ยเขากันคิวหน้าหลังเลยนะเพราะเขาเริ่มอายุมากแล้วด้วยใช่มันต้องมีระยะเวลาในการ recover นิดนึง
คิดว่าการถ่ายทำน่าจะเป็นที่ green screen นะครับผมแยกกันมาถ่ายแต่ว่าเหมือนหนังมาเวลอะครับ
เราไม่ต้องมาพร้อมกัน
อาจจะไม่
ซ้อนกัน
อันนี้รายการเป็นเกี่ยวกับอะไรคะเนื้อหาขอโทษ
นี่เป็นแข่งไง Running Man
Running Man
พี่ไม่เคยดูเหรอครับ
เคยดูดิ เขาตามสไตล์รายการ
ตอนแรกอะคนเห็น cast เราคนเข้าใจว่าเป็นประกวดร้องเพลง
ใช่
ฮะหรอ
ใช่
เพราะว่าร้องเพลงได้ทุกคนเลยใช่
ใช่
ต้าอูล่ะต้าอู
ยังไงฮะ เราเลยแหละ
เรามาร่วมโปรเจกต์นี้
ก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆมันเหมือนกับเรารู้อยู่แล้วว่าคอนเซ็ปต์รายการเป็นประมาณไหนเหมือนที่พี่เจฟบอก ก็ใจคิดแค่คิดว่าเอ้ยถ้าได้ทำงานไปด้วย แล้วก็มันมีวันที่แบบเราได้ไปลุยไปเที่ยวไปอะไรด้วยตามที่มันแบบเต็มที่อะไรเงี้ยได้
ไม่มีหรอกเที่ยวไม่มีจริง
มันจะไปลุยมี
ไม่ใช่ work and travel มันไม่ใช่
ไม่ผมคิดแบบนั้นไงผมคิดว่ามันเป็น work and travel จริง
มันไม่ travel
มันอาจจะไม่ได้ travel เท่าไหร่มันอาจจะทรมานนิดนึง
work and travel
วงการไม่ได้ใจดีขนาดนั้นวงการบันเทิงไม่ได้ใจดี
ตอนนี้คือยังไม่ได้เริ่มเลยสักเทปใช่ไหม
ยังเลยครับ
ทุกเทปที่เราคิดว่า casting แต่ละคนจะมาครบไหมคะหรือมันต้องมีหายไปบ้าง
มีแน่นอนแล้ว EP 2
เอาเหรอ
EP แรกมันควรครบนะ
EP แรกครบ
อันนี้คุณรู้แล้ว
ผมรู้แล้ว
และคอนเซ็ปต์ก็คืออย่าหยุดวิ่งก็คือวิ่งงานนั่นแหละ
อย่าหยุด
ก็วิ่งงานกันนั่นแหละ
ก็อิงบอกไว้ว่าถ้าสมมติว่าเล่นเกมแล้ว คิ้วอิงหายไปข้างหนึ่งอะอิงจะออกเลย
ใช่
เพราะว่าไม่ได้จริง
ครับ
คาดว่าบ้านเรามันจะมีความต่างจาก ต้นฉบับยังไงฮะ
ผมบอกว่าแค่ character ก็ต่างแล้วพี่ เพราะว่าจริงต้นฉบับเขามีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดี ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ดีนะ ผมว่าเดี๋ยวมันจะคนพัฒนาไปเรื่อยในซีซั่นที่ 2 3 4
ในทางที่ดีเนาะ
ในทางที่ดีด้วยเพราะว่าเราก็กะว่าอยากให้มันมีสัก10
โอเค
ปีแล้วกินยาวเหมือนกัน
อันนี้เป็นในส่วนของเรื่องการเงินแล้วอันนี้
10 ปีสุขภาพไหวไหม
คือไหวครับคืออุ้ยผมอาจจะยังไหวครับ
แล้วมีใครไม่ไหวอะ
แล้วมีใครไม่ไหว
เพราะในส่วนของหลังบ้านอาจจะแบบสมมติไม่โปรเท่าไหร่ แต่พวกเราด้วยความที่เป็นนักแสดงอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เดี๋ยวข้างหน้าจะพยายามแสดงให้แบบรักกันมากที่สุด
เผื่อไหวใช่ไหมถ้า10 ปี
คือในรายการมันต้องมีหลาย character มันมีคนไหวบ้างไม่ไหวบ้างมารวมๆกัน ใช่ เดี๋ยวผมรับผิดชอบส่วนไม่ไหวเอง ใช่ใช่
แต่คิดไหมคะว่าแบบผ่านไปกี่ EP แล้วจะอยู่กันครบไหม
นั่นสิฮะ เราจะอยู่กันครบไหม
อยู่กันครบหมายถึงว่ายังมีชีวิตรอดอยู่
หมายถึงทางกายภาพหรือทางความสัมพันธ์ครับ มันมีสองหมวดหมู่นะ
มีสองอย่าง
อะไรพวก
มีแบบดีลพันธมิตรกันไว้ไหม
ใช่
จริงๆผมเป็นผู้ใหญ่น้องๆเขาควรให้ความเกรงใจผมอยู่แล้ว ใช่ใช่ใช่
อะไรที่ดูจะจัดการง่ายเราอาจจะรวมกันจัดการก่อน
อิงแหละ
จริงๆลึกๆผมแบบผมดูวาไรตี้มาค่อนข้างเยอะ เราเล็งมาแล้วว่าผมขออยู่แบบเป็นแบบข้างขาพี่เต เพราะว่าเขาเป็นคนแบบขี้เอาชนะ
เป็นบอสอย่างเงี้ยเตเป็นบอส
ไม่พี่เอาชนะแต่เอาชนะความชนะไม่เคยเอาเราเลย
แต่จะบอกว่าเมื่อไหร่ที่ชนะจะดีใจแต่เมื่อไหร่ที่แพ้เราจะขำพี่เตก่อน เราไม่อายอยู่แล้ว
เขาได้เลย
ใช่เราเลยขอแบบว่าถ้าเป็นไม่ได้ขออยู่ข้างขาพี่เต
คืออยากเป็นพันธมิตรกับพี่เตหรือว่าอยากเป็น
ดูเขาชนะแล้วพ่ายแพ้
พูดเหมือนเป็นเพื่อนแต่ไม่เป็นศัตรู
แต่ว่าผมอยากอยู่ข้างพี่เตจริง
ซึ่งอันนี้น่ากลัวกว่าศัตรูจริงๆนะเพราะเป็นมิตรที่รอซ้ำเติม
เจฟว่ารายการนี้มันไว้ใจใครได้บ้าง
ไม่น่าดูจากหน้าตาแต่ละคนก็ไม่น่าได้ ใช่ยกเว้น
ไม่ได้เลยเหรอคะ
ใช่พี่เผือกอย่างเงี้ย
นี่ใช่ไหมไว้ใจได้
เขาเป็นพ่อคนด้วยเขาคงไม่ทำอะไรที่มันไม่ดีหรอก
ใช่เพราะว่าเผื่อลูกเขาดูอะนึกออกปะ
ใช่เขาคงไม่
ลูกจะดูพ่อนึกออกปะ
เฮ้ยพ่อขี้โกงอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ย
สอนลูกยังไงแล้ว
เนี่ยดูมันดิมันเล่นจุดอ่อนเราเนี่ยพวกนี้
แล้วเดี๋ยวนี้เขาเชิญด้วยเขาแบบว่าเขาให้ความรู้ด้วย
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือมันต้องมี
ใช่ใช่ผมจะเล่นเกมอย่างยุติธรรมที่สุดแล้วกัน
คือถ้ามันไม่มีความไม่ยุติธรรมพี่เผือกนี่ในวงการเราคือจบเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ ผมเป็นกลางที่สุดแล้วที่ผ่านมาก็รับบทบาทเป็นคนดีมาตลอดอยู่แล้ว ก็น่าจะเหมาะกับกิจกรรมนี้
แล้วรับมือน้องๆได้ใช่ไหม
อุ้ย
น้องๆทุกคนได้ใช่ไหม
เนี่ยแต่ละคนมันดูไม่มีอะไรเลยดูเป็นคนปกติมาก
อ่ะอย่างนุ่นนิวกับอิงเราเป็นไงนุ่นนิวกับอิงเราเป็นไง
นูนิวกับอิงผมว่าผมสงสารนูนิวกับอิงนะ เหมือนเขาหลงมาในเนี่ย
จริงๆว่าไม่นะนุนิวอ่ะเป็นคนที่ดูแบบ feel หวานใช่ป่ะแต่เขาเป็นหวานสดแบบเขามีafter taste อื่นด้วย
มีซ่อน
เขาเป็นคน สามารถพูดคำอะไรที่มันรุนแรงได้โดยที่มันไม่รุนแรง
ใช่ใช่
แล้วก็ยิ้มยิ้มให้เรา
ยิ้ม
ไม่แต่เขาเตือนพวกเราเองเลยนะว่าอะไรนะว่าอย่าประมาท
ใช่เขาร้ายที่สุด
เขาร้ายกว่าที่เราคิดเลย
แล้วเขาก็ยิ้มใช่
ใช่
คิดว่าใครเป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุดในแก๊งคะ
ผมว่าตัวผมเองนี่แหละ
กลัวตัวเองระแวงตัวเองเลยเหรอ
สังขารเราเนี่ยแหละ
จากการวิ่งงานของเราเนี่ยคือเหมือนรู้ว่าเราชอบวิ่งงานไงเราก็เลยแบบรับมาเป็นหนึ่งใน Running Man
Running Man
ใช่ตอนที่ใบเราก็บอกเป็นสิ่งที่เราชอบทำแต่ก็ผมว่าทุกคนก็วิ่งพร้อมๆกัน ก็ไม่น่ามีใครที่เหนื่อยกว่าใคร
ครับ
เดี๋ยวให้เสาหลักของการบันเทิงฝาก
เสาหลัก
พี่เผือกเสาหลัก
ตกน้ำมันแล้วด้วยไหมเสาร์นี้
นี่แหละครับเลย
ก็IP นี้ผมว่าใครก็รู้จักเนาะ Running Man นะครับ แล้วก็วันนี้มันมี Running Man Thailand แล้ว แล้วก็ดูสมาชิกแต่ละท่าน
นี่น่าเชื่อถือนะ
ก็ดูมีความรู้แพ้รู้ชนะกันดี ดูมีน้ำใจนักกีฬากันดีคือเขาคัดเอาคนดีๆมาทั้งนั้น โอ้โหไม่มีโกง ไม่มีแทงข้างหลัง ไม่มีหักหลังกัน ไม่มีแข่งกันด้วยความยุติธรรม แน่ๆ ก็ให้จับตาพวกอิงนูนิวอะไรแล้วกันเพราะว่าตรงนี้คนดีทั้งนั้น
พวกเรา fair game อยู่แล้วตรง นี้
fair game fair game fair game fair game
เรามีศักยภาพและความสามารถที่จะพร้อมที่จะชนะด้วยใสๆ
ถูกต้อง
แค่แถลงข่าวก็เริ่มแล้ว Running Man แล้วคือเริ่มวิ่งงานด้วยกันพี่อิงและนุนิววิ่งงานไปแล้ว
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
นักวิ่งอันดับหนึ่งคือพี่โอ๊ตจริงๆตอนนี้เขาวิ่งจนไม่มาเลย
ใช่ส่วนโอ๊ต โอ๊ตไม่ได้วิ่งมางานนี้เลยใช่วิ่งไปงานอื่นเลยครับครับ
เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่พี่เผือก
เริ่มได้ดูกันเมื่อไหร่ยัง
เมื่อไหร่ฮะเมื่อไหร่ฮะเมื่อไหร่ฮะ
นั่นแหละ
เนี่ยคือตอน
เมื่อไหร่จะถ่ายฮะเนี่ย
ตอนบีฟอะเขาบอกว่าอย่าบอกนะว่าเราอะปีหน้าเรา on วันที่เดือนเท่าไหร่เท่าไหร่คือเราบอกไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราไม่รู้
ใช่คิวถ่ายยังไม่ลงตัวเลยฮะตอนนี้
มันจะค่อยๆไปมันจะค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆ
แต่ว่าปีหน้าได้ดูแน่
ปีหน้าปีหน้า
ครับผม
ใช่
ครับครับ
โอเคขอบคุณครับ
เจ๊ขอนิดได้ไหม
ครับครับ
ขอเจ๊ก่อนนิดได้ไหม
เรื่องอะไร
เสร็จก่อนแล้วก็เป็น
เสิร์ฟ
ได้ครับ
เจ๊ก่อนนิดได้ไหม
ฮะ
ขอเจ๊
มันจะเจฟเกี่ยวนิดนึงแต่พี่เจฟถามว่าเรื่องอะไรอ๋อ
เรื่องที่จะขึ้น
สั้นๆเลยแม่
ดูรอบอีกไม่กี่วันจะ
ได้ครับ
แล้วอ่ะเจ๊
ผมใช่เพื่อนๆกัน
เดี๋ยวขอเตต่อ
เดี๋ยวพี่เตขอต่อนิดนึงด้วยครับ
พี่เตมีเรื่องคุย
พี่เตมีเรื่องคุยนิดนึงพี่ข่าว
อ๋ออยู่ด้วยเหรอสองคนได้เหรอ
ครับแม่ครับเดี๋ยวไปครับ
เอาเอง
โทรศัพท์กลับด้านด้วยเมื่อกี้ เรียบร้อย
พูดอยู่กับลูกยังปวดหัวน้อยกว่าอยู่กับคนเหล่านี้ ครับครับ
สักครู่แล้วกัน
AirDrop
รูปข้างหลังนั่นใครอะ
เรียบร้อยโอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะฝากด้วยค่ะฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะ
ฝากด้วยนะ
เดี๋ยวพี่เจ
พี่เจ๊เอานะตั้งใจตั้งใจ
ฝั่งนู้น
Take your time Take your time.